ป๊าตปะปะกดพี่น้องเอ้ยยิงบมดแลพี่น้องเอ้ยเพียกป๊าป๊าดูตปะปะกดดักระเชยวอันพักนั่งตู้ใส่กันนี่ต้อันเป็นนีักทายสบายดีตอนแดงๆพี่น้องม,ม,กกมันอีกะมาพอกับแม่น้องโซกอีกแล้วแต่ว่าแม่น้องโซ้กะบ่ได้ไปหน้าแทงเลยพี่น้อง ผลตกอยู่เพื่อนคือเก่าแต่ว่าเมื่อนี่พี่อันแม่น้องโซกสิมาอันใส่ป่าใส่เบ็ดป่าพี่น้องใส่เบ็ดปรากฏละกะใส่เบ็ดปลาลกแต่ว่ามาเมื่อนี่กะมากระตาพี่น้องเอ้ยมากับอีพอแต่ว่านายเพิ่นบได้มานายเพิ่นถ่ายยูตูปพุ่นแต่ว่าแม่น้องโซกสิลงมาใส่เบ็ดป่าอยู่เซพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก่อนไปกะแม่น้องโซกกะขอขอบคุณเนาะเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาติดตามทับชมแม่น้องโซกเนาะมากดไลค์กดแชร์ห้เป็นกำลังใจห้แม่น้องโซก ตลอดมากอะขอขอบคุณได้เลยเด้อพี่น้องเด้อไปพี่น้องติดตามฮับนโนโซมุมไปน้ำเม่น้องโซก่าแม่น้องโซกสีมานบอส่เวทปลาเมื่อนี่นะกาลั้งคือข้างแรกของแม่น้องโซกที่ใส่พี่น้องเอย้ยแล้วก็มากับตาสองคนบัสีมานบอมากับตาเมื่อนี้พี่น้องเอย้ยไปติดตามฮับซุมไปน้ำกันบัดนี้เดี๋ยวแม่น้องโซกกะใส่สาตามเพียกที่อันอีพอเรายัางใบพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอีพอเรายังเพียกใบเด้เดี๋ยวสีลงไปใส่บัดยามกับผู้อื่นบนในห้าจังสีด้ยามนะหลังจากใส่เพียกอันนี้ได้แม่น้องโซกกะใส่ไซเบ็ด ใส่เวทปานน้ำหงส,ส่วนอีพอแล้วก็ขึ้นเหืออลไรพี่น้องเอ้ยเอา,าซีส่ตามเพียกเพราะว่าอีพอเรยาใหญ่เพียกแลี้ยงเลยนะเพราะว่าใส่เวทประกฏต,ต,ตอนนี้การต้องโซกันได้ขี้เหื่อเะไรพี่น้องเอ้ยอีพอรเราเป็นคนพายเอาซีส่เวทเพียกและ้วกะ็มายามอ,มอามื่นมบ้าเรื่องไปเลยู้กันมเมนเราขี่ลงมายามอันใหน้เรา น้ำเซกะกำลังหมากพี่นอ้องเอ้ยเดี๋ยวเอาสีใส่จากพังพุนมาหาพังพี่หลังจากใส่เบ็ดเปียกแล้วคือไม่้องโชคว่าเลยก็สกไปสใส่เบ็ดขั้นต่อใส่เบ็ดปักลุกเลยกะประกวดพี่นอ้องเอ้ยน้ำคุณเนี่ยนี่มันกะจะมักถือประเันซะเดี๋ยวรุ่นไปนั้งไม่ลงโชคว่าอันบัดมายามเมื่ออื่นสิมันบ่พี่น้องเลยกะไปเบิงบ่งมาวิที่ใส่เบ็ดเพียกมันสิเป็นอะไรนะ ตอนนี้ก่อีพอเรากำลังใส่พี่น้องเลยนั่งู่ถ่ายเชือกในีมีหนุกซูในย่านโตน๊ะอะไ,ไรอย่างเงีนนะ้พอเราจะผูกเวทละก่เอาใสา่แต่ว่าเงือที่เา้าใส่จะเป็นแม่เป่งเลยพี่น้องแม่เป่งที่เ้าขวขกินนั่นแหละเา้าใส่มากปลามันจะมากกินมาสัสา่นซะพอเราใส่เราก็ผูกเ้าสิบผูกไปตามเพียกพี่รองเลยผูกไปตามเพียกที่พอเราใหญ่ไปผูกเด็ดจนสุดพังเซผูเด็ด ตอนนี้กรากำลังใส่อยู่พอเราใส่น้ำเราก็กินน้ำไปหน่อยเสใส่เมลเพล่งยุบใส่ปากน้ำเป็นเื้อปลา <labeled S 2> น้ำหอ,อยสดีเอี่ยมากัดมันเน่าเน่าอือเอาหอยสดีใส่แล้วบ่ะก็คือิไรยอยู่พอปลานันมากินหน่อย <c> แต่ว่าเพียกนี่ให้พอเราใส่เพื่อเพราะว่าเพืว่าเมนองสุกนั่งอยู่เพือ่อยังคนระเบีอง,องก็อ,อีพอเขาสิใส่ซุดอยู่ผู้ แต่ว่าหลังจากใส่เพียกแล้วนี่หละไม่ต้องโซ่กับสิไปใส่เวทคันเพราะว่าใส่เอาเวทปลุกพี่น้องเอ้ยตอนนี้การใส่เวทเพียกแล้วเด้อยพี่น้องเอ้ย เพียงอีพโฟเรามอยู่บนใส่แล้เลยแต่ว่าขึ้นไปนี่สิไปใส่เวทขั้นโตเพราะว่าใส่อปลลุเขานะแต่ว่าเขาใส่เวทเพียงเขาจะใส่เอาปลกรูเพราะว่าไม่ต้องโซกับอะไรใส่ดอกให้แต่อีโอเราใส่เพราะว่าไม่ต้องโซกใส่โบเป็นเบิ้งเอาไว้บัดนาไม่ต้องโซกเขาใช้มาใส่เราเอ้ยเดี๋ยวเวทเพียงนี่เขาจะมายามมืออื่นเดี๋ยวเขามาเบิ้งมามันสิถือว่าพี่น้องเอ้ยวัดสีมานบ่อตาเพิ่อนใส่นะเดี๋ยวไปเบิ้งอันใส่เวทขั้นโตแบดนี้อันนี้ก็สิเป็นเหยื่อที่เขาใช้มาใส่เวทขั้นใส่เวทปป่าลกอันปลกนี่ พอเราไปขวดเอาอันอยู่น้ำกองเพลองน้ำกองเพลองที่มันบางแล้วนะที่บอกนี่เอาเอิ่นนอนเอียงกระพูบุพี่น้องแต่ว่าปลาันมากกินนี่เขาจะเอาไปใส่เบ็ดเดี๋ยวเขาจะเอาไปใส่เบ็ดก่อนแบบนี้ตอนนี้กะพอเรากลังส่ใส่เบ็ดขันพี่นเลยเดี๋ยวเบิ่งวิธีเจาใส่ก่อนเราเอาเนื้อหอยใส่เบ็ดเราก็สิเคน ยาสีใส่อันนี้ก่อนพอจะใสป่ะสีมันคือกันเสียบัวมันหรือเปล่าพอเสียบัวมันแนี้ยก็บอกจะซื้ออีพอแล้ววะมึงจะซื้อเห็ดแล้ววะมันสิตายดรือเปลาสิบะกินแล้วว่าจะร้องเห็ดนี่อืมสุกเป็นคือกันเดี๋ยวเขาสิไปปักใส่ปอน ลังเด็กแหกมานพี่้องเอ,อ้ยเบิ่งมาสีมานบ่นนกกำลังเคยใส่เขาตกเสียบแนน,นได้พเพราะว่าเปืือปลามันดึงพอเราก็ใส่อพอพอแล้วมาให้เสียบหัวมันโดดแล้วเล่า นี่ตัวที่เ้าสิไซเบตค่ะเพราะว่าให้เสียบแต่หัวมันลงไปเวลามันงงเงี้ยงงงเหี้งปลามันจะได้กินไปลองเอ้ยเราวังให้เสียบเั็ดสิยังเลือกหอยสีไทรนาต้อนพี่ยังเดี๋ยสีไทรบอลมันตกเสียบแน่นๆเลยเพราะว่าเพื่อมันดึง ขบอดุลนันจำไปมกเวทอยู่พี่เออเออหันมา็ิมมกเวทแล้วิ อ่าวโตในระวางไซเวทเห็นมัาคูดิงพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่เคยเห็นบ่มัาคูดิงทางบ้านเอฟซีเคยเห็นอยู่บ่มัาคูดิงนี่น้องท่านเคยเห็นก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแมลงโศกนี่เด้อเห็นบ่มันสิเป็นคือหูดิงนี่พี่น้องก็ว่าสิเอิ้นมัาคูดิงบ่กเง้ยนี่เห็นบ่แต่ว่ารสชาติมันสิเป็นสีสมๆมอีกพอเราใส่เพชรแม็นงงโศกมาแต่สิกินมัาคูดิงเยังไม่งงโศกสิซิมให้เบิ่งอื แล้อมมเนีเออาเอาไปตำสมตำใส่มุดแดงแ่บมาคูดิ้งพอใสนไปหลาวหเยืนกินมาคูดิ้งตำใส่มุแดงแ่บ้อนเ้ย โตงันน้อยๆดิตามปากเอาพอ oh, ตอนนี้กะได้ใช้เบ็ดเรียบร้อยได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอันเดี๋ยวบือื่นไม่้องโซกิสิมายามเดี๋ยวบือื่นจังพอกันไหมพี่น้องบัดนี้มาุ้นน้ำกันว่าสิไดบ่ปลาบือื่นเอ้าสบายดีพี่น้องตอนนี้กะเป็นเวลาหางงเสาพี่น้องเอ้ยไม่้องโซกิบสิมายามเบ็ดบัดนี้เดี๋ยวเบิ่งบ่าอันสีไดบ่นะลูกเตลึกพี่น้องเอ้ยมายามเบ็ดเดี๋ยวไยายามเบ็ดก่อนมาดีเดี๋ยวยามเมืองลังนี่ตัดติ่งนุ่มเนียมนุ่มเนียมอยู่พี่น้องเอ้ยถือกระปุกจัก ถือแล้วมันไปตัวนึงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้อีโฟลับปดอย่ามันปักอย่ามันปักมืออีโฟล่ะปะคอยด้วยเจ้ามันชิดมือเลยเด้อบอกเขาขามือเดี๋ยวให้อีโฟลับไปย่ำล้างหน้พี่น้องเอ้ยถือกว่าป้าตัวนั้นชิเป็นปะกุดพี่น้องเอ้ยโมเย่อโมเย้อประกุดแล้วปะประกุดนี่มันตายมันตายไวไปสันซะ ว้าวมันอีเดียวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าปลากดนี่มันจะตายไลยแต่ถ้าว่าปลาลุกนี่มันจะบ่ตายมันอีเดียว้เงใส่มันเอันอดีพี่น้องเอ้ยแต่หลากหลายตัวนึงปลาลุกกับปลากดเดี๋ยวไม่ต้องสูบสิรองยามเบมึงหลังตัวนี้กหลังตัวนี้ไม่ต้องสูบใส่เองมันอยู่เปล่าแต่วแมวหมอนพี่น้องเอ้ยของอีพอละมันแต่ว่าสงสัยไม่ต้องสูบเสียบยังแบบ บอกอันั bon ้นฐาะมันก sí ็เลยบอกินหรือไปเังไหนบุเ oh. ดี๋ยวเบ่งหรังตัวนี้ก่อนอพอรถกยานไปก่อนฮะเพื่อนมึงเงี่ยมึงเงี um ้ยมึงว้ายว้าถือเร็วถือเร็วถือเร็วป่าต้องปรกดน้อยยังบอกท่นตายดิเร็วเร็วอยู่มองนี่ประกดประกดนี่มันคักพี่น้องเอ้ยมากคับตายนี่มันคักแต่ว่าเพียกบอกท่านเราไปยามหน่อายามเม็ดขั้นก่อนเดี๋ยวหลังจากยามเม็ดขั้นแล้วหนี่งจะพยายามเพียกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้อีพอลุดแ้าเอามาฟีสิปุ๊ดจะมาสิซิดมือล้วว่เดี๋ยวยามต่ออีพี่น้องเอ้ยยังสิยามเลาะขึ้นไปถึงยังบ่ทันเบิดยามตอนนี้ก็ได้ยามเบ็ดแล้วนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ได้หลายเติบอยู่เดี๋ยวานัโกก็สิยามเบ็ดเพียกก่อนเดี๋ยวสิลงไปยามเบ็ดเพียกบ่ามันสิมาบ่เดี๋ยวไปตอนนี้ก็ได้ลงเฮือล่ะเดี๋ยวสิยามเพียกยามตพุ่นมาบ่พอเอาหเพียกน้อเอ้ยแต่ว่าอีพอว่าเราสิยามะพังนั่นมา ตอนนี้กําลังยามเพียกร้องอยากวัน <c oughs> ส่วนไรจิมีแต่ตัวหลนอนพี่โรยเพราะว่าหนามันเริ่มลงละนะมันกาจะบกคอยมี้ขนาดไนั่นฮันดดเห็นเนะห็นเนอะเห็นเนอะเห็นรูปยูะกุดบกุดพี่ย ว้าวคลังมันดัวนึงกคลังมันตัวนึงเบ็ดเพียกพี่รองเอ้ยตอนนี้กะยามเพียกพอพอเราใส่เบ็ดประคึงพี่รองเอ้ยสิเราเอาปลุกรอเบ็ดกระบอกไงหนึ่งพี่ที่ซ้ำเนียงก่อย กันมาประคึงกินกับเซตเทแหละพี่น้องเอ้ยสองหลังสองหลังอีพอรถไซเรนประคึงประคึงมีเลยพี่น้องเพราะว่าบ้านไม่้องโซนเขาจะร้ายโตโตนี่โตแบบใหญ่หนึ่งประคึงนะตัวรลับหลานปลายสองหลานตัวระลับหลานสองหลานอีพอรือล่าใหญ่ใหญ่สุดๆเลยพี่น้องเอ้ยเบาเรื่องใหญ่เยอะยามเปียกไปโตนี่มันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเปียกปลาโต พม่น uhm. ้องโซ่ก <bom> bo> ็น <ued> ั่งอยู่หัวเฮือพี่ให้พ่อรายามจะสิยามใดจะได้พี่น้องเอ้ยพ่อรานั่งอยู่ท้ายเฮือกคุณให้เราขายด้วยเต็มทุกขายด้วยตัวระบายเรือกินกับพ่อได้ขายพี่น้องเอ้ยพ่อได้แก่คือเบานง่นแหละกินหมูนี่ดิมันเดียวมันีเดียวมันีเดียวพี่น้องเอ้ยโตที่สามยามเบียก็นั่งเลยสามโตพี่น้องเอ้ย จะเบิ่งเต็มมันก่อนวิ่งๆเพราะว่าอันมึอคือนนีพอแล้วพยายามมายามยามมึอเศ้าเอานะมันก็จะหลุดไหลคาถา,าบาัาเฮายามได้เลยมันสิยบหลุดอีพอแล้วปานี่มันไปเดี่ยวตัวซีซีพี่น้องเอ้ยมีแต่ปลากรดดร่วนเลยปลาอีพอเราวมานอดีไหาฮะทำอีทมาสิบบาายบไล่เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยมันหลุดลายยามมาตั้งแต่าภูพังตัวนะแต่ว่ามอสีหดพังตัวนี้พี่มันถือป็ดตะม้วนอ้ทีพี่น้องเอ้ย มันอีกแล้วตัวที่หาพี่รองเ้ย,เ,ยลเลยหาตัวยามเปียกแต่่ายามเว็ดหลังกันกระไรได้ตัวเต๋อพี่รองเอ้ยมีทั้งปลาลูกแล้วก็ปลากรูดถ้าว่าเว็ดเปียกนี่ได้หาตัวยู่ตนอะไรยันัวเขาเนี่ยบอมพอราวายันหัวเขาสนนวน มันอีกแล้วอีกพอละวาปเลดินลุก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 มังกรตุ่นคนี้อ่มังกระตุ่นที่ว่าเ้าแขนขี่หินใส่พี่รองเอ้ยเ้าแขนใส่เปียกให้มันจมมาสันซ่ะตัวที่หกปลาตัวเลขหกตัวยามเพียกเบิดบ่พ่อคนนี้เบิด์เต่าอีกพอละวาตอนนี้การอะยามเพียกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องโซ่ใสให้เบิ้งมาไล่ไล่จะมาไปลาไอปลาอะไรมีแต่ปลากรูดพี่น้องเอ้ยกับปลาลู ปลุกสิบลาย่มาไหนมีแต่ปะกูดในตัวอย่างไงมึงเนี่มีต่แม่ไข่เดี๋ยวเมื่อนี่นไม่ต้องโซก่กสิเก็บผักเมื่อแกงสซปลาก่อนเดี๋ยวเก็บเอาผักก่อนไม่ต้องโซ่สิไปอมอมสซป,ปาเอาพักซียยไปมองเลยพักซีก็ลืมอยากบิดเลยตั้งแต่อันลูกสุดนะหาเก็บหาเด็มเอาไปมองเลยปาดพวกซีหอมดิแกงสซปลาก็ะซือกันตัวน้องพี่น้องคักตัวแล้วแซ่บไปแล้ว ปักซีกะเดี๋ยวเสริมกันกับปลาได้เติมเก็บปักซีเดี๋ยวก็มาผักบัวตอปักบัวกับลูกอรุณเพราะว่ามีหลายอยู่นี่สองเหงาเพอแล้วแกงเซนปลาเก็บผักบัวเดียวก็มาเอาพักนังตู้ตองนี่ป่าก็นั่งตู้กับน้ำมาดีพี่น้องเย เก็บใส่สำพอกินพอแก่งโรยเก็บไปเมื่อไวร้ายมันกะเหี่ยวถิ่มาน,นะครับกะบอก่อยได้ใส่ไปไหนเดี๋ยวเก็บอุปกรณ์เผาเด็นัง่งตอนนี้กาไม่ต้องโซกันไอเก็บพักยังกระเพาะได้พี่น้องเลยยังไม่ต้องโซกันสิเมื่อเฮ็ดกินอยู่เฮือนผมแหละ ยังไ,ไม่น so ้องโูกเมื่อก้อนบัดนี้เดี๋ยวเมื่อพ่อแม่น้องโูกอยู่เฮือนคนใดบัดนี้ตอนนี้กะแม่น้องโูกอะไรหอดเฮือนอลไรพี่น้องุ้ยยางสาวไวัยจนเมื่อยหมดเลยเฮยหน่อยเฮือยยางอยู่สิยดายเ็ดอยู่เฮดกินก้อนบัดนี้เดี๋ยวเอาผักออกก่อนผักอะมันยุ่มาตัวน่ะพอสิไา่เด็วกับพักซีเดวกะเพรก้มเปล่าอะจุกลงไปกระคุนี่เป็นปลาลูกซีดมือไม่น้องส่งก็ชิ่ำมีแต่พักอะไร เดี๋ยวเอาปลาออกก่อนเดี๋ยวเอาปลาออกก่อนปลามันตะปะกุศละกะปลาลูกพี่รองเอ้ยเดี๋ยวมันต้องโซกับสิแกงเอาอันแกงเอาปะปะกุศนี่ช่วนหนึ่งละกะอีกส่วนหนึ่งกันเพราะว่าตาเพื่อนมาเอาไปขายเพื่อนเพราะอะไรเพื่อนซื้อกาแฟพี่รองเอ้ยเพได้แก้คาซื้อกาแฟนะคะุณเถ่าเนาะเพื่อนก็มากินกาแฟเดี๋ยวสิเฮ็ดกินก่อนมันนี่ผักน้ำมันออกก่อนนี่มันโซกสิแกงเอาตัวมันตายตัวมันเป็นละกะตัวนั้นกะ เอาไปขายให้ตาเพิ่นเพระว่าเพิ่นสิซื้อกาแฟคือนมออออาสุกเว้าปาตัวนี้ไขร่บ่นี่เหป๊าใคร่่บ้เอ้ยบนี่กำลังไข่เห็นบ่ไข่มันแมงสุกสีอ้อมเอาออ้อมใส,ส่ผัวกซี่หกอนี่าพักบัว มาไาหลายบราณลายเต๋ออันพรสยกพวรสายเบสอันนั้นได้ไหมาาเราใส่เบประเครงเราปลุกใส่เบาสตะโง่งถือใหเราไหลเพระาะว่าเขาจะเคยไหลเอาขี้มันออก,กปกลุกร้ายตัวเติบพอได้กินอยู่กันใส่อมประกดจุนนี่ต่ม่ไข่ พูดนพูดนืให้ขึ้นมาพูดนอกะคล้ายกับพอดีได้ในพ่อกาแฟอันตาเป็นท้องนึงอย่างเดียวไรก็อ้าว ส่วนปลาก,กับแม่น้องโสดผักแล้วเ่ยสับนี่กะพอก,กินเนี่ยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามีอาหารเพิ่มเพราะว่าเข้าจอดสิขวานซีนมูนแน่นะแม่น้องโสดก,ก็ได้เห็ดเอากลายส่วนที่เหลือกะเอาไปขายให้ตาเพิ้ลพอ,อไรเ,เพิ่นซื้อกาแฟพี่น้องเอ้ยวแม่น้องโสดสีอ้อมอ่ะเดี๋ยวไปล้างผักก่อนไปนี่เดี๋ยวล้างผักก่อนสีใส่อ้อมก่อนทั้งง่ายเป็นกะไปขายผักไปขายอันฝ้า้ตาว่าเพิ่นสิซื้อกาแฟไหมตามเพิ่น พักอะล้างสะอาดเรียบร้อยเลยเดี๋ยวแมลงโฉก,กจะเอาปลาไปขวก่อนเดีูทางหกออะเอาปลาใส่วันสุนทัยใส่เขาขวายมันโฮดคือแมลงโชกเราเอาในเป็น้องเอ้ขวัวเพื่อรับข้าวมันหวานสัสหลังจากขวามันซกุกแล้วเขาจะทำการอ่อนโอเคเดี๋ยวแมลงโฉก,กจะไปตั้มขาบเบือก่อนบัเนเดี๋ยวตั้มหมักพีคือมันแดกก่อนจะใส่เบือใส่ เ okay. ยียเขาเบือใส่ตโอเคเขาเบื่อกรตําแดกเลยเดียวไปเบื้องหมอก่อนปลาซีนปลาซุกหรือบปตอนนี้ก็ซีนปลาุกเลยเดี๋ยมเขาเบือใส่อเอามาเขาเบื่อใส่เดียวก็นน้ำใส่น้อยนึ แล้วก็ปุ้งมันใส่สูร์แล้วก็เกลือมประแดกประแดกเส้นิดนึงโอเคเดี๋ยวจะทาแล้วมันโพดไปลงโซ่เลยเอาพักมาใส่บัดนอะโมกระโพดเลยเดี๋ยวเอาพักใส่บัน่นหอมพักได้พี่น้องเอยบัดนหอมบักซี่ โอเคเดี๋ยวถามมันฟูดอีกไม่ต้องโซกันเชี่ยวอันพักนั่งตู้ใส่กันตอนนี้กระพุดธเลยเดี๋ยวพักนั่งตู้ส่คนนี้ส่พักนั่งตู้บันแห้งหอมคักพี่น้องเอ้ยโอเคอีกสักนิดหนึ่งกระจังซีซีมระบาดพี่น้องเอ้ยอยากเขา่าเลยโอเคตอนนี้กระพุดธเลยมันซิเมมึงคนพี่น้องเอ้ยอน้ำเข้มขน้นอืม้ม หอมกินพักซีกับพักนั่งตู้พี่น้องเอ้ยเซฟคือเก่าคือไม่ต้องสู้ว่าอะไรเดี๋ยวสิได้ปงก้อนบัดนี่เดี๋ยวปงก้อนบัดนี่เดี๋ยวตากก้อนบัดนี่จะต้นพักหน่อยอื้อนี่ก่อนกัน นี่พี่น้องเขา,าเศ้าไม่องโซม่มาหนีกะออมป่าตัวนี้ก็จะเป็นปีงซีนโมมาเล้กพี่น้องเดิอกินเขา,าเศร้าไม่ลงโซกเด้ออาามประค เมื่อเราเปิมาแน้่อนวนตาบรสุทธินมากทำไปเลยรเอวนบรวสนตธิ์ว่าเขา นี่กะไม่ต้องโซก,กันเลยกินขา้าวกินน,น้ำยบร้อยเดวกะคลิปนี้กะขอเพียงสาม,มีน้องพี่น้องเนาะคลิปหน้าจังพ่อไม่ต้องโซกไม่แต่ว่าผู้ใดที่ว่าเขับมาเบิ่งใหม่ๆกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไม่ต้องโซกในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในะการ็ำคลิปต่อไปแต่ว่าผู้ใดที่บ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของไม่ต้องโซกกะอย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามให้ไม่ต้องโซกในเด้อ